อันนี้ขออนุญาตเอาของช่อง 8 ของช่อง 8 ของช่องวันเขาก็ลงหมดแล้วล่ะ
ครับ
แฉช่วงอยู่เรือนจำคุณณกรฮะคุณณกรกรหิรัญนักธุรกิจอดีตเจ้าของวุฒิศักดิ์คลินิกเนี่ยเขาโพสต์ภาพคู่กับพิงกี้สาวิกาชัยเดชพร้อมบอกว่าตอนน้องติดคุกบอกตามตรงผมสงสารช่วยไม่ยกเลิกพรีเซนเตอร์สินค้าผมแล้วยังจ่ายค่าตัวให้ตามสัญญาตัดก็นิดหน่อยนะฮะตัดนิดหน่อย
ครับ
จริงๆไม่คุ้มเลย น้องมารับเช็คก็จ่ายไปแล้วก็บอกให้เอาเงินเนี่ยก็ให้มาเอาเงินสดนะครับบอกว่าบริษัทน้องเนี่ยปิดไปแล้ว
อ่า
ปรากฏว่า คนก็ถามว่าเฮ้ยสรุปแล้วเหตุการณ์เป็นยังไงอันนี้เราภาพออกจอได้ใช่ไหมคะ
ครับ
ขอต้อนรับคุณเอกนกรสวัสดีฮะ
ภาพ
เอาสดอย่างนี้เลยเหรอ
สดๆอย่างนี้เลย
สวัสดีครับพี่
นี่
สวัสดี
สวัสดีครับ
ภาพพี่เอกออกจอด้วยเหลือกัน
ครับ
ครับ
อ่าโอเค
นะฮะ พี่เอกณวันนี้อยากจะถามพี่เอกว่าเหตุการณ์ครั้งนี้เกี่ยวกับเรื่องเงินพิงกี้คุณเข้ามายุ่งเกี่ยวอะไรกับเขา
อ๋อเหรอครับ ไม่หรอกคือจริงๆก่อนที่พิงกี้จะติดคุกตอนนั้นเรามีสินค้าตัวหนึ่งเรามีสินค้าในเซเว่นหลายตัวอยู่แล้วก็ให้น้องเป็นพรีเซนเตอร์
ครับ
ในตอนนั้นเสร็จได้เดือนสองเดือนน้องก็มีปัญหาเรื่องคดีเรื่องตัวเนี้ยแล้วติดคุก เราก็รับเงินไปแล้ว50%
ครับ
ต้องมีการมีสัญญาจะออกรายการให้เราอีก5ครั้งมีไลฟ์สดมีอะไรต่างๆอะไรก็ว่าไปแต่น้องออกไปครั้งเดียวปุ๊บเราก็สงสารนะอีกครึ่งหนึ่งที่ต้องจ่ายเราก็หักนิดหน่อยแล้วก็มีคนมารับเราก็บอกว่าเอ้ยบัญชีมันรับไม่ได้นะเพราะว่าบัญชีของพิงกี้ปิดบริษัทปิดเราก็สงสารมีอะไรช่วยไหม เรื่องทนายเรื่องอะไรต่างๆ แล้วเงินเราก็บอกว่าในรูปแบบบริษัทก็จ่ายนามบริษัทน้องเบิกไม่ได้เอาเปลี่ยนเป็นเงินสดก็ได้เขียนไปแล้วไป
ก็คือเขาบอกบริษัทของพิงกี้ปิดไปหมดแล้ว
อืม
ครับ
ก็ต้องจ่ายเป็นเงินสดถูกต้องไหมฮะ
จ่าย เราก็ช่วยก็ไม่เป็นไรต้องการด่วนใช่ไหมให้ messenger มาที่บ้านเลยเซ็นเช็คให้ด่วนเราก็เอาให้ไปช่วยน้องนะพี่ไม่เก็บไม่หักค่าตัวด้วยไม่ตัดค่าตัวแล้วไม่ขอคืนด้วยไม่ยกเลิกสัญญา
อืม
แต่ก็ product มันก็ไม่ได้ทำเงินเท่าไหร่หรอกเราก็ช่วยน้องสงสารเพราะว่า น้องก็พี่ผมในความคิดส่วนตัวนะผมก็ยังน้องก็ โดนหลอกอ่ะแล้วก็ไม่ได้มีเจตนาจริงๆอะไรเงี้ย
ครับ
ก็ ไปแล้วก็พอดีวันเนี้ยมีการตัดยอดบัญชีกันแล้วบัญชีฝั่งนู้นโทรหาเราว่า ทางเราอะโชว์จ่ายเงินไปแล้วหัก 3% ไปแล้วเรื่องภาษี
อืม
แต่ปรากฏว่าน้องไม่ได้รับน้องไม่ได้เงินเลย
อ๋อหมายถึงว่า
ทางภาษีก็โทร
การมีคนมาเก็บเงินของพิงกี้ในระหว่างที่พิงกี้อยู่ในเรือนจำถูกต้องไหมฮะ
เออ
ใช่ใช่แล้วเงิน
อยู่ในเรือนจำอยู่พิงกี้อยู่ในเรือนจำแต่มีคนมาเก็บเงินไปแล้ว แต่ปรากฏพิงกี้ไม่เคยได้รับเงินเลย
ใช่แล้วพี่ ว่า ใช่พี่ก็เลยโกรธบอกเฮ้ยอย่างนี้ได้เหรอเราสงสารเราก็อยากจะช่วยแล้วเราก็ไม่ขออะไรอ่ะไม่ยกเลิกสัญญาแล้วก็จ่ายเงินด้วย แต่คุณไม่ได้ไปช่วยน้องอ่ะไม่ได้เอาเงินไป ให้อะไรอย่างเงี้ยก็ผมก็รู้สึกไม่ดีอ่ะไม่ดีก็เลยคุยแล้วก็กดโกรธเอ๊ยยังไงดีวะก็เลยโพสต์ไปว่าเนี่ยถ้าอ่านอยู่ก็น่าจะไปคืนน้องนะแล้วน้องก็บอกว่าถ้าเกิดให้น้องส่วนตัวน้องไม่เอานะเพราะว่าน้องไม่อยากรับเงินแบบขอให้ส่วนตัวบอกไม่ใช่หรอกอันนี้เป็นเงินพรีเซนเตอร์แล้วพี่ก็ดูแล้วว่าถึงสินค้าไม่ทำเงินพี่ก็ไม่ยกเลิกสัญญานะก็ถือว่าช่วยกันไป
ครับ
อะไรช่วยได้ก็ช่วยอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วพี่เอกได้มีโอกาสคุยกับพิงกี้บ้างไหมฮะ
ก็คุยนะก็คุยกับผู้จัดการคนปัจจุบันนี่แหละคนที่ดูแลเราก็ไม่รู้คนนี้เป็นคนดูแลเรื่องบัญชีเรื่องการเงินเราก็คุยกันแล้วผมก็กดสามสายให้คุยกับบัญชีผมเลยแล้วว่าเนี่ยได้รับแล้วนะเซ็นเช็คแบบนี้แบบนี้ตัดได้ทุกอย่างหมดแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จริงๆก็อยากให้นางออกมาพูดแต่นางก็กลัวในรูปคดีหรืออะไรต่างๆคือคนเราอะตกใจอะนะเกิด ปัจจุบันแล้วไปอยู่ในคุกเงี้ยมันก็ต้องแพนิคทุกๆอย่างแล้วก็กลัวเราก็เข้าใจได้นะก็
ฮะ
ไม่ได้ออกมาอะไรเงี้ยครับ
เพราะฉะนั้นพี่ได้มีโอกาสคุยกับคนที่เอาเงินไปหรือยังว่าเขาจะคืนพิงกี้ไหมหรืออะไรยังไง
โทรมาผมบอกว่าไม่รู้แหละก็ไปเคลียร์ไปคืนเขานะเพราะผมรับไม่ได้นะเรื่องนี้อะไรเงี้ยถ้าไม่เคลียร์วันสองวันเนี้ยผม
อืม
จะบอกแล้วนะอะไรเงี้ยต้องไปเคลียร์เขา
โอเค
ครับ
ครับ
อันนี้คือสิ่งที่คุณบอกไปว่าถ้าสมมติไม่เอาเงินไปเคลียร์พิงกี้ก็จะมีการเฉลยแล้วว่าเป็นใครถูกต้องไหมฮะ
เพราะเรื่องมันโป๊ะตรงที่ว่า ถ้าเราไม่ไปยื่นหัก 3% ทางถูกต้องทางบัญชีเนี่ยทางบัญชีทางนู้นก็จะไม่รู้เลยว่ามีการเบิกเงิน
อืม ก็จะไม่รู้เลย ครับ
ครับ
แล้วจริงๆเขาบอกว่าช่วงธันวาเนี่ยน่า
อ๋อ
จะออกงานนะเอาดอกไม้เพราะพี่เปิด product ยาตัวใหม่ด้วย นั่นแหละเป็นฟิลเลอร์ก็น่าจะมาแสดงความยินดีก็ นาง พี่ก็แอบงอนๆนางนะว่าทำไมไม่มาอะไรเงี้ยทำไมพิงกี้ไม่มา
อืม
แต่พิงกี้บอกหนูไม่รู้เลยหนูไม่ทราบเลยบอกพี่บอกไปทางผู้จัดการเราดอกทางเราทางนู้นแล้วนะทำไมไม่ทราบได้ยังไงอะไรเงี้ยโหนกระแสก็บอกว่า โหนกระแสให้ล้านหนึ่งเลยให้นางออกสดนางยังไม่ออกเลยเราบอกเฮ้ย
อืม
ป้าทำไมไม่ออกอย่างน้อยก็หาเงินช่วยที่บ้านช่วยตัวเองก็ได้อะไรเงี้ย
อืม
อืม
ตอนนั้นเราก็งงว่าพี่หนุ่มจะใจป้ามให้ล้านหนึ่งเลยเหรออะไรเงี้ย
เหรอ
ตอนนั้นนะครับ
โอ้โ
โอ้
ครับ
ห
เหรอเขาบอกอย่าง
ให้ล้านให้ล้าน
เหมือนแค่เขาพูดมาว่า
นั้นว่าพี่หนุ่มจะให้ล้านหนึ่ง เขา
เขายังไม่
อย่างนี้ไม่จริงไม่ confirm ไม่
คิดถึงหรอพี่
confirm
ทีวีใครจะกล้าให้ล้านหนึ่ง
โอ้โห
เออ
พี่กำไรทั้งเดือนบางทีได้
เราก็
เออ
เลยงงๆว่าทำไมไม่ออกน้องก็จะเอาเงินไปก่อนอย่างน้อยไปช่วยที่บ้านช่วยเรื่องคดีความเรื่องอะไรก็ตามขนาดเรายังเงินแค่ไม่กี่แสนเรายังให้ไปเลยไม่เป็นไรพี่ให้นะอะไรเงี้ยแต่น้องก็บอกถ้าเป็นเงินให้ส่วนตัวน้องไม่เอานะแต่บอกไม่เป็นไรอันนี้เป็นพรีเซนเตอร์แล้วกันเพราะว่าตามงวดงาน
เออ ครับ
ซึ่งธรรมดางวดงานเนี่ยต้องจ่ายต้องทำประมาณ5งาน ออกรายการแต่นี่ออกได้1รายการน่ะ
ครับ
โอเคเข้าใจละ
เราก็จะ
แต่พี่เอกยืนยันว่าไอ้เงินก้อนนี้ที่จ่ายไปเนี่ยไม่ถึงมือพิงกี้แน่นอนถูกต้องไหมครับ
สรุป
ได้ไม่ถึงครับไม่ถึงผู้การบอกไม่ถึง
ไม่ถึง
ครับ
ไม่ถึงสรุปแล้ว
ผมบอก
ก็คืออีก2 วันถ้าสมมติยังไม่ได้เนี่ยไม่คืนเนี่ยก็จะบอกเลยว่าใครเอาไปใช่ไหมครับพี่
ครับ ใช่ใช่ครับ
แล้วจะมีผลทางกฎหมายไหมครับจะฟ้องไหมครับสำหรับคนที่เอาเงินไป
คุณนะ
จริงๆอ่ะคน จริงๆนะมันน่าจะผิดนะตามกฎหมายเพราะว่ารับเงินแทนซึ่งผมก็เขียนบัญชีผมก็ละเอียดอยู่แล้วว่าให้รับแทนจืดๆทางพิกกี้หมดมีลายเซ็นทุกอย่างระบุชัดเจน
ครับ อืมครับผม
จะโอเค
นะครับ
ครับ
ง่ายๆว่าวันนี้ที่คุณออกมาบอกข่าวเป็นข่าวเนี่ยก็เพื่อที่จะประกาศว่าให้เอาเงินไปคืนพิงกี้ซะถูก
ครับ
อืม
อืม
ต้องไหมฮะ
ใช่
เจตนามีอยู่แค่นั้นเองถูกต้องไหม
ครับ
ใช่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 
โอเคแน่นอนนะฮะ
นะครับ
ก็
เคลียร์ พี่อยากจะบอกอะไรถึงคนที่รับเงินไปไหม
ครับ ก็เขาน่าจะต้องรู้ตัวแล้วนะแล้วก็น่าจะรีบไปเคลียร์กับทางพิงกี้ให้เรียบร้อยที่ทำไว้ผมว่ามันไม่ดีเลยอ่ะคนเราตอนที่แย่ก็อย่า ไปทำร้ายเขาแค่นั้นเอง
อืม ครับ
นะครับ
เอาละฮะขอบพระคุณมากๆนะพี่เอกนะ
นะฮะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับพี่เอกครับขอบพระคุณครับ
ครับครับสวัสดีครับ
เอาละอันนี้ก็สดๆจากข่าว
เอาละชัดเจน
เนาะ
นะฮะว่าโอ
ครับผม
โอ้โห
เคละ สดๆกันอย่างนี้เลย
ใช่ครับคุณมดดำ
อืม
เนาะอ้าวพูดถึงเรื่องนี้ผ่านไป บางคนก็แบบมาหลายๆมุมมองเนาะว่า คือเอาง่ายๆตอนนั้นคือก็ต้องนางต้องหาเงินประกันตัวอันดับหนึ่ง
อืม
ครับ
ก็มีการไปเอาเก็บเงินจากแบบกองละครทุกกองหรืออะไรที่เราเคยเล่าอ่ะ
ครับผม อืม
ฮะ
แต่ปรากฏว่าเงินค่าพรีเซนเตอร์บางส่วนนางยังไม่ได้
อืมมีคนเชิดไปอ่ะมารับแทนแล้วก็เอาไปไม่เอาไป
ถูก
ครับ
คืนนาง
นะฮะหรืออาจจะมีเหตุผลอื่นก็ได้หรืออาจจะไม่ใช่ซึ่งเราก็ยังไม่รู้
อันนี้ไม่รู้ เจ้าตัวต้องออก
ครับ
เราก็
มาพูดเองอ่ะคนที่เอาเงินไปต้องออกมาพูดอ่ะว่ามันเกิด
ถูก เราก็
อืม
อะไรขึ้น
ต้องให้ความเป็นธรรมบางทีนางอาจจะไปใช้ค่าใช้จ่ายอย่างอื่นอยู่หรือเปล่า
อ่า
ครับ
อันนี้ก็ต้องดูกันอีกทีหนึ่ง
ครับ
ท่านผู้ชมฮะ นี่คือหนึ่งเรื่องเรื่องพิงกี้อีกหนึ่งเรื่อง